Yeah. สบายดีโดยตนวว้นเสาวันจันโดยสบายดีต้นเสาวันจันนาะมือนี้เป็นมือวันจันเฮาได้เข้าวหงเฮียนน้ <c oughs> นำตาลเผอคลิปนี้นะทุกคนนกจะมานะทุกคนในส้มบรรยกาศลูกๆก,กินข้าวทานข้าวเช้า ไปลูกไปหาพาเขาช่วยกันเนาะโอเคนะทุกคนเดี๋ยวสอนกจะพาลูกๆหาพาเขาก่อนเนาะเพื่อหาเขา้าชินเคยเนาะเพื่อว่าจะได้หลุดพ้นหาแดจับแอฟเขาจับน้ำมาช่วยกัดก่ะพอหลุดพ้นไปแดเนาะโอเคเดี๋ยวสอนกพาลูกๆหาพาเขาก่อนเนาะ đó bỗng ta mấy tao ở đi, bà à, bên đó, đi nhà bà đi đúng không tao ạ lè mừng mấy nóc mừng ạ lè mừng đúng ok mừng ạ lè mừng rồi áo nó làm lè nó ạ tao ở ạ trên mừng ạ lè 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 mừng

你们。

¿Qué queda aquí? แ่ะแช่กินเลยบเาเนเมื่อวานนี้ยัดกันกินปลายกินเลยบุญนี่นะ Ô ừ, nhạc ta! Doi! Ừ. hát ta! Mình ta mẹo thương người hay hơn mượn tiền. Ô, thong thong rồi thong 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 thong

就要看。<noise> <noise>

đẹp mẹ mà ơi à, đi ăn cần đơ à, nướng trôn chay Má cháy Ô. à, ăn, ăn cà phê, cà sanh đấy, ăn cà phê, cứ mà đấy, bé học bé รอยลังวนบุนูด right. ีโอเยเดีลยวโอ้โหเดี๋ยวูสิเ็นแล้วอายงนั่งดีดีอายงนะนั่งดีดีอ้ยนี่มาจกินขาเล่หอมกเกี๊ยวเต้นเตตมือนี นกคนนซีนมอก่อนจะาลูกไปแวะซื้อยุนันกมมีทันเมริซี่ึพักมา้นาะเม่ิซีีทางังไขยูกทองระยองเยแกองมียิซีนี้มันก็หรอแตนะ เนาะโอเคยังย no. okay. yeah. yeah, okay, ังพักพนันมาแล้วบอกไปโรงเรียนเนาะเพื่อนเดยว่าเป็นยำหน่าทุกคนก็เลยว่าลูกนุ่งเพื่องกันหน่าว้วยนี่เอาวันที่เจ้าต่ำและเบี้ยผมขาจะเจ้านาะเดียว่านเอาโอเคเนาะทุกคน